พบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปิด User Account Control นะครับใน Windows 11 ทำยังไงนะครับ User Account Control ก็คือตัวอะไรนะครับ ก็มา ดูกันก่อนนะครับ ตัวอย่างนะครับผมมี โปรแกรมหนึ่งนะครับที่ต้องการจะติดตั้งเข้าไปในเครื่องนะครับติดตั้งเข้าไปในเครื่อง เวลาผมจะติดตั้งโปรแกรมนะครับนะเวลา เราดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้าไปนะครับ นะ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการ ถามนะครับนะถาม เดี๋ยวนะครับ แบบหนึ่งยกเลิกก่อน เช่นตัวนี้นะครับผมต้องการจะติดตั้ง โปรแกรมตัวนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะมี User Account Control นะครับขึ้นมาถามว่าคุณต้องการที่จะติดตั้งโปรแกรมนี้เข้าไป ในเครื่องจริงไหม หากเราต้องการที่จะติดตั้งจริงๆก็กด yes นะครับ ไม่ติดตั้งก็กด no นะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์เวลาที่เรา รันไฟล์นะครับ หรือ จะติดตั้งโปรแกรมนะครับ ที่มันจะเป็นอาจจะเป็นโปรแกรมที่มัน เป็นอันตรายนะครับต่อเครื่องนะครับนะตัวนี้มันก็จะบล็อกไว้ระดับหนึ่งนะครับ บล็อกได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาบ่อยๆนะครับนะมันก็ ก่อให้เกิดความรำคาญได้เช่นกันนะครับ เพราะนั้นก็ ท่านสามารถที่จะยกเลิกนะครับนะตัวนี้ได้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับนะก็ ปุ่ม no นะครับ วิธีทำนะครับก็ให้ท่านมาตรง ค้นหาตัวนี้นะครับนะ แล้วก็พิมพ์ Control Panel เข้าไปนะครับ เราจะเข้าไปที่แอปของ Control Panel นะครับ Control Panel นะครับก็จะมีแอปแอปหนึ่งขึ้นมานะครับนะก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับนะดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านไปตรง ถ้าเข้ามาแล้วไม่เจอหน้าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แสดงว่าท่านอาจจะแสดงนะครับใน Control Panel ในรูปแบบของ Category อย่างเงี้ยนะครับเป็นหมวดหมู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ปรับตัวนี้เป็น small icon ก็แล้วกันนะครับ จะได้ไปด้วยกันนะครับ ว่า small icon นะครับ ปรับเป็น small icon ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปตรง user account นะครับ user account นะครับ แล้วก็ไปตรง change user account control setting นะครับนะคลิกลงไปนะครับจะสังเกตว่าตอนนี้มันตั้งอยู่เป็นระดับสูงเลยนะครับ ก็ให้ notify ก็คือเตือน ทุกครั้งนะครับนะถ้าเราเลื่อนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ never นะครับก็คือไม่ต้องเตือนนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ตอนนี้ท่านสามารถที่จะปรับให้มันขึ้นสูงนะครับนะเตือนทุกครั้งเลยนะครับนะหรือไม่เตือนเลยก็ได้นะครับแต่ผมต้องการที่จะปิดนะครับ ผมก็เลื่อนมันลงมานะครับ ทีนี้เวลาเราติดตั้งโปรแกรมนะครับนะหรือเอาโปรแกรมอะไรมารันนะครับในเครื่องนะครับ มันก็จะไม่เตือนเลยนะครับนะ ก็จะ เป็นผลดีนะครับก็คือลดความรำคาญของเราลงไปได้นะครับ แต่ว่ามันก็ จะเป็นผลเสียในเรื่องของความปลอดภัยในเครื่องนะครับ เพราะนั้นก่อนที่ท่านจะเอาโปรแกรมอะไรมาลงนะครับ ท่านต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะว่ามันปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เลือกลงมาเป็น never notify นะครับเสร็จแล้วก็เลือกโอเคนะครับ แล้วก็ yes ไปครั้งหนึ่งนะครับ yes ไปครั้งหนึ่งนะทีนี้ก็ลอง ติดตั้งโปรแกรมสักตัวลงไปนะครับ มันจะถามไหมนะครับนะผมจะติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ก็จะไม่มีแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับนะก็เข้าสู่หน้าติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ install ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ